เนี่ยค่ะบ้านต้นไม้สำหรับแขกที่มาโหนซิปไลน์และคนที่อยากจะนอนค้างคืนที่นี่เขาก็มีหม่องพักให้นำแต่ต้องติดต่อหม่องซิปซิปไลน์อยู่ตาดฟานค่ะ เป็นเจ้าของคนเดียวกัน แต่มื้อนี้เขามากับชาวบ้าน ว้าวพูล่ะโอ้ยมันเป็นที่อยู่อาศัยเยอะอยู่เนี่ย หลังนี้ หลังโน้น หลังโน้น หลังนู้น มีหลายหม่องอยู่สำหรับคนที่อยากจะมานอนค้างคืน อยู่ตาดขมึดก็มาได้บ่ฮู้เนาะบ่ได้ถามว่าราคาซิปไลน์มันราคาเท่าใดซิปไลน์อยู่ตาดขมึดเนี่ยอ๋อนี่ไงคะมีที่พักอาศัยว้าวนี่จะเป็นห้องน้ำที่โอ้รองเท้าขาด อันนี้ถึงแล้วแม่นบ่เนี่ย
ถึงแล้วนี่คือห้องน้ำเพิ่นสมมุติว่าเนาะ
อ๋อ อ่า
อ่าก็สิบอกว่าถ้าเราเข้าไปยืนถ่ายรูปถ่ายหยังแม่นได้เสียเงินนะหรือว่าเข้าห้องน้ำแม่นได้เสียคนหนึ่งห้าสิบบาท
อืม อืม
ถ้าว่าเราไปถ่ายรูปเลยเดินไปเดินเดินไปเดินมาเราบ่เข้าไปร้านเขาแล้วเราบ่ได้เสียเงินเลย
อ๋อแต่ถ้าเกิดเราเข้าไปเราเราจะต้องเสียเงิน
แม่น
ค่าเข้าจั่งซี้ติ
ค่าเข้าแม่นเพราะว่าเราอยากเข้าห้องน้ำห้องหยังก็สบายแต่ว่าเราบ่อยากเข้าห้องน้ำแล้วเราไปถ่ายรูปแล้วเรามาเด้อบ่เข้าไปร้านเขาแล้วบ่ได้เสียเงิน
อ๋อ อ๋อ อืมอืม
อ่าเราไปตาดขมึดเลยเนาะก่อนเนาะ
โอเคไป
ไป
เราเดินทางไปตาดขมึดเลยฮอดแล้วค่ะทุกคน โอ้ยขาลอย บอกไว้เลยขาลอยค่ะ อันนี้คือขามาเนี่ยยังไม่ได้ถึงขากลับนะเนี่ยว้าว
เขาสิไปตาดเสือ้กับตาดขมึดหยอดกันนะอยู่ที่
โอ อ๋อ
คือตาดขมึด
นี่คือตาดขมึด
แม่น
โอ้ยถึงแล้วค่ะ โอ้ย คุ้มค่ากับการเดิน สุดยอด เดี๋ยวจะมีหน้าผาอยู่ด้านข้าง สวยมาก ว้าว
นี่เพิ่นเอิ้นว่าคือหน้าผาหางนกนางแอ่น
หน้าผาหางนกนางแอ่น
นกนางแอ่นนี่เด้เพราะว่ามันมีหางมันอยู่ของหน้าผา
เพิ่นเก็บบ่เพิ่นเก็บ
บ่
อ๋อเพิ่นบ่ได้เก็บ
บ่ได้เก็บเด้อ
อ๋อ เราย่างมาอีกมุมนึงแล้วค่ะ ยิ่งใหญ่มากว้าว ว้าว โอ้ เอออันเนี้ยที่ตาดเสือ
แม่นตัวที่เขาขับ
อ๋อตาดเสือที่เขาขับมาคือคือมันจะมาตกอยู่ตรงนี้อ๋อ อ๋อตาดเสือที่เขาข้ามข้ามมาครั้งตอนครั้งแรกนะคะมันจะมาตกอยู่หมองนี้อันนี้เป็น
ต่างกัน
ตาดขมึด จะเป็นสองตาดรวมกัน
การ ที่เราต้นต้นต้นน้ำที่เขาขามมาเลย
อ๋อ
ยางยาง
อ๋อที่เขาย่างข้ามมาน่ะมันจะมาลงหมองนี้ ว้าว ทุกคน ยิ่งใหญ่มากถ้าเกิดเป็นหน้าฝนนี่จะนั่นก็นี่เนาะ
แรงตาย้ตาย
โอ
เขามายืนดูที่แบบเบิด
สวยค่ะว้าว
เออที่ตายที่ที่ตาย
สวยมาก ว้าว โอ้ยขาสั้นเลยค่ะมาฮอดนี่ขาสั้นพอดี ย่างสองชั่วโมง เขาเริ่มย่างสิบโมงเช้ามาฮอดนี่เที่ยงพอดีเลย นี่คือตาดเสือ และนี่คือตาดขมึด ว้าว สวยงามมากยิ่งใหญ่อลังการ คุ้มค่ากับการเดินปวดขา สองชั่วโมงค่ะย่างลงมา แต่ผมว่าตอนย่างขึ้นนี้จะที่จากชั่วโมงอ๋อนั่นไง zipline มี zipline อยู่ตรงนั้น ถ้ามีโอกาสก็อยากจะมาเล่น zipline อีกนะเนี่ย ว้าว สวยค่ะ สบายดีตาดขมึด สวยมากเลยค่ะ ตาดเสือตาดขมึดลาวใต้ การเดิน ค่ากับการเดินมาสองชั่วโมง ก็เดินขึ้นอยู่ตรงว่าที่จับชั่วโมงประมาณสามชั่วโมง โอ้ รองเท้าก็จะหลุดแล้ว
โอ้โอเค
จังไดเอา
คือมาเลย
เออ
เออเออ
เออ
หนึ่งสองสาม
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
สวยงามมากน้ำตกลาวใต้ เข้ามามื้อนี้ฝนบ่ตก แต่ถ้าเกิดฝนตกดีๆเนี่ยน้ำน้ำตกจะใหญ่ๆกว่านี้นะ จะหลายกว่านี้แค่นี้ก็ถือว่าแบบสุดยอดแล้วค่ะ สุดยอดมาก คุ้มค่ากับการเหนื่อยแต่ตอนขึ้นนี่ที่มันต้องเดินขึ้นตลอด สวยมากค่ะ นี่คือไก่ของเขา ซื้ออย่างเกาะลืมซื้อ ซื้ออย่างเจ้าของซื้ออย่าง
เรือผู้เบี้ย
ภูเวียงไป
เอาละ อ่าหนึ่งสองสามโอเค อ่าโอเค
อ่า
เออเดี๋ยว
อือ
เดี๋ยวไปเลย เออว้าว
ว้าว อู้ นี่ อู้ สวยสวยสวย ว้าว เป็นทางน้ำตก ไปลงไปพูนพูน ข้างบนจะเป็นผานกแอ่น มันจะมีรังนกนางแอ่นเยอะมาก ว้าว นี่ค่ะ มุมน้ำตกอีกมุมหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นโซนที่เขามาพักกินข้าวกินอาหาร ถ้าเกิดเขาไม่ได้เป็นนักท่องเที่ยวของที่นี่เนาะเขาก็จ่ายคนละห้าสิบบาท เขาก็จะมีห้องน้ำห้องหยังให้เขานำค่ะ อยู่ทางโน้นจะมีห้องน้ำ เขาก็นั่งกินข้าวอยู่นี่ เขาก็จ่ายคนละห้าสิบบาท ถ้าเกิดเขาบ่แม่น เอ่อบ่แม่นแขกของที่นี่เนาะ ถ้าเกิดแขกของที่นี่ก็จะเป็นคนที่มาโหนซิปไลน์ บางคนก็พักอยู่นี่นำ เนี่ยค่ะ จ่ายคนละห้าสิบบาท แล้วเขาก็จะมานั่งพักกินข้าวอยู่นี่ ซื้อขนมมาค่ะเขาบ่มี ว้าว ตอนนี้กำลังถูกแดด แดดส่องอย่างสวยเลยอะ สวยมากเลย แดดมันส่อง แล้วก็มานั่งกินอาหารกันอยู่นี่
อืม
เอาแฮงก่อน ก่อนกลับ นั่งเซาเมียกันเนาะ
แม่น
นี่คือตาดขมึดค่ะ ตาดขมึด ขมึดนี่แปลว่าลิงว่าซั่น ไก่เพิ่นบอกว่าแปลว่าลิง ลิงขมึด ตอนเช้าตอนแลงก็จะเห็นพวกลิงนะมาวิ่งอยู่ตามต้นไม้นะคะ แถวๆเนี่ย นี่คือที่มาของคำว่าตาดขมึด ไปเดินทางเขา
ไป
ค่อยเป็นค่อยไป เพราะว่าเราชราแล้ว รองเท้าเขาก็ยิ้มแล้ว ยิ้มทั้งสองอันแล้ว จะถึงบ้านบุเนี่ย จะถึงข้างบนหรือเปล่าเนี่ย ถอดทิ้งอะ เขาขึ้นมาจากทั้งพุ่น โอ้ย ย่างไปพักไป เสียงกระเพี้ยน
ก็มี
แต่อยู่ตรงนั้น
ฮะ
เสือก็มีด้วยนะ
แต่ว่ามันโอ้ยย่านคนเสือนั่น
อ๋อ
ยินเสียงคนบ่มาใกล้ดอกเพราะว่ามันช่วย
อ๋อได้ยินเสียงคนแล้วเขาก็หนีแล้ว
หากินบ่ได้
นึกว่าแม่นที่ได้กินคนเราจะมา
มันก็บ่บ่เคยมีประวัติว่าสิกิน
อ๋อ
บ่ได้ยินข่าว
อ๋อ เพราะเขาได้
มีแต่ว่ากินพวก
<coughs>
งัวพวก
อ๋อ ของเจ้าบ้านน่ะนะ
เออ
อ๋อ
ที่เขาไปเลี้ยงในแถวไร่กาแฟเด้
จ้า นี่ค่ะ เขาก็เดินยาวๆ
มันห้องแท้
ขึ้นเขายาวๆ ขึ้นอย่างเดียว
แม่
ตั้งแต่ตรงน้ำตกมาเนี่ย ขึ้นอย่างเดียว โอ้ย อันนี้มีผู้ช่วยแล้วค่ะ นี่ ขาลงไม่ได้ใส่นี่ ขาขึ้นใส่ในนี่ ไม่ไหวแล้ว เอามาจากพูนพูนข้างล่างพูน นี่ยังไม่ถึงยอดเด้นี่ นี่ยังไม่ถึงยอด เราต้องขึ้นไปอีก ยอดมันอยู่ทั้งพูน จักว่าอยู่หม่องใดเดียวบ่เห็นยอดเลย อารมณ์ดีใกล้เฮาบ่เมีย
แต่ของมือ
แต่เฮาแทบแย่แล้วค่ะ บรรยากาศตอนนี้ฝนกำลังลงเม็ดแล้ว เฮาก็นั่งพักกัน มีต้นไทรใหญ่ เราถึงต้นไทร
โอ้ต้นไม้นี่เย็นเลยนี่นั่งนั่งเนี่ยเย็นเลย
ใหญ่แล้ว เห็นบ่ต้นไม้เหรอ
มันจะเอาเย็นเลย
ต้นไม้เย็น พออยู่น้ำปลาเขาดูดดูดซับความเย็น
ชื่นอ่ะเย็นแบบเย็นเลย
ไก่บอกว่าถ้าเกิดฝนตกก็บ่ต้องย่าน เพราะว่าน้ำบ่สุก
<laughs>
เฮานี่แหละที่สุกกันเอง
ปลาบ่มี
น้ำปลาบ่มี เคยมีบ่ อ๋อ
มันจะลงในห้วย
อ๋อ มันลงในนั้นแล้วก็เป็นน้ำตก
แต่ลำธาร
อืม
แล้วเป็นทางแล้วนะ
ไปเรื่อยๆเฮา
ไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อย
ย่างไปเรื่อยๆ เมื่อยก็พัก เพราะว่าเราชราแล้ว เราไม่ใช่วัยรุ่น มาแบบบ่ได้วางแผนการหยังเลย งึดหลาย เว้ากันมาก็มา บ่มีเตรียมการอิหยังไว้ อุปกรณ์อิหยังก็บ่มี ป่ามันหนา ป่าหนา ฝนตกมันก็เลยบ่โดนเรา นอกจากว่าฝนจะตกหนักอีหลีเนาะ มันถึงจะลงมาหาเราได้ สรุปแล้วเราก็เจอฝน ฝนตกแล้วค่ะ พอมาช่วงที่มันนั่นโล่งๆด้วยนะ มันเลยโดนเรา แต่มันก็แห้งอยู่ได้เลยนะเนาะ อ่า
รับตรงนี้ มันนอนโอเค
เอาจูง เป็นควายเลย
โอเค
จูง
โอ้
โอ้ย โอเค ขอบคุณค่ะ ว่าสิบ่เจอฝน เจอจนได้
เจอแล้วเปียกตกแรงซะด้วย
นี่ค่ะ ฝนตก ตกอย่างแรงเลย
มาถึงแล้ว
เจอฝนค่ะ ทุกคน โอ้ยฝนตก
โอ้ตรงนี้หวาดเสียวมากเลย
เออ หวาดเสียวเนาะ
ตอนขึ้นนะ
มันเป็นบันไดสั้นมากเลย เสียวๆคือกัน ตอนขึ้นนะเสียว แต่ตอนลงบ่เสียวเนาะ ตอนลงเขาเอาหลังลงมันเลยบ่เสียว
ตอนขึ้นมามันจะง่ายไปหนึ่ง
แม่น คนสูงๆพออีกอะ ยังบ่ฮอดเลย รู้สึกเป็นยังไง
เย็น
เย็น
คน นี่ละนี่ปลาหนาคนนี่
โอ้ โอ้ยแม่นบ่
เออ นี่มันหนาคนนี้
นี่ นี่นะ
นะ
เอ๊ะ อ่า มาลาก
เอา
อ่า
เอาอีกอ่า
อ่า ฉันมาทำอะไรที่นี่ ทางไหนเอาไปทางไหนเจ้า เออ ไงคือไง
ไปอีกหนึ่งสอง
สอง
สามโอเค
สาม โอเค โอ้ยพออีกทอดนึงอะ โอ้ย สามีกัน ลิ้นหอยลิ้นหอย มันเย็นอยู่แต่มันก็ เหนื่อย นี่สุดหรือยังอีกไปขึ้นไปอีกไกลบ่ อ๋อ
ที่เขาขายมา
อ๋อโอ้ฮอดหมองขายน้ำโอเคไป
เอานะ ปึ๊บปึ้ง
อืม
อืม
โอเค ต้องลากกันขึ้นเลยค่ะ
เนื้อ
เรามาหอดจุดหมองขายของแล้ว แต่ฝนตกแห้งเลย
เดี๋ยวเขาเจอตอนนั้น
ฝนข้างล่างแห้ง
นี่มานั่งตากฝนที่มือนะฝนตกที่มือได้ไหมจ๊ะ
ฝนตกอยู่นี่ตกคู่มื้อ
เอาเอาใกล้
โอ้อ่าขอบใจขอบใจที่
เพิ่มพลัง
เออพลัง
เพิ่มพลังเอายังบ่ซุ้มเนี่ย จ้า เงินอยู่แต่ไงมันเพิ่ง
ฝนตกก็ได้แข่งแน่นี่แหละแต่ละมื้อ
เอออันนี้อย่างน้ำมะนาว
ตามติดแขก
เท่าไหร่นี่
สองขวดบ่
เอาบ่
บ่อันนี้น้ำนี้
หกหมื่น
เหรอเออว่ะ ฮะ
หกหกหมื่น
หกหมื่น
หกสิบพัน
หกสิบพันกีบ นั่นน่ะเงินที่นั่นน่ะเขาฝากกันใกล้ไว้ได้บ่กลับไปบ้านไปเอาน้ำกันก็ได้เนาะเออเดี๋ยวฝากไว้เด้อ
โดยไว้น้ำเพิ่นก็ได้น้ำเพิ่นก็ได้เออได้ได้
เพราะว่าเงินอยู่นี่นั่น
โดย
โอเค ไปเขาอะ เดินทางต่อไป ไปอีกประมาณสองกิโลได้บ่ ย่างอีกประมาณสองกิโล โอ้ย ไป
เอา แม่กลับบ้านตอนไหนนะจ๊ะ
กลับบ้านตอนไหน
เบิดแขกแล้วก็ครับ
หมดแขกแล้วกลับดีแล้ววัน
เออ
ไปดีๆนะแม่
นี้เขา
มาด้วย
ขายดีๆขายหมดก็มีไม่มาเติมแม่นบ่
เบิดเท่านี้แหละ
อ๋อหมดเท่านี้เออ
เออความได้ขายสิบปลายฟอง
อ๋อเจ๊
เบิดมื้อนี้ความสิบปลายฟอง
เออเออสิบปลายป๋อง เออเออ สิบก็กระป๋อง
เลยสิบกว่า
เออจ้า เราลงมาฝนตกพอดี ว้าว ก็สวย ตาดเสือนี่มันจะไปรวมกันกับตาดขมึดอยู่ข้างล่างค่ะอันนี้เป็นน้ำตกอยู่ข้างบนเราก็จะไปรวมกันอยู่ข้างล่างเราก็ต้องจับอันนี้ เออ แล้วก็ดึงไป เอ้ย โอเค โอ้ย ว้าว ไปเดินไปเรื่อยๆ ว้าว นี่คือป่าฝนอย่างแท้จริง มันต้องมีฝนอยู่ในป่า ป่าฝน นี่สวย ก้อนหินก้อนนี้สวย ค่ะ มีบริการมัดรองเท้าให้น้ำ
เดินกันเด้อ เออ
รองเท้ามันก็สู่ขิดแล้วพี่น้อง
เออเออ ยังไงกลัวนะ
เออ
ฮะ
เออ บ่เป็นหยังเพราะว่าเดินลำบาก นะกรุบกรุบ
เออแม่น
เออ
สะดุดหน้าสะดุดหลัง
อ้าวขึ้น
ขอบใจ
เหลืออีกข้างนึง
อ่ะ เหลืออีกข้างนึง <laughs> มันเอาไว้ทั้งนั้นเลยไง ข้างนี้มันหนักกว่าไง อันนี้คือเนินสุดท้ายของเขาแล้ว เป็นเนินสุดท้ายบ่ แมน
แม่นเดียว
เนินเนินสุดท้าย โอเคเขาเสียใกล้ เนินสุดท้ายกับเนินสุดท้าย แป๊บเดียวของใกล้ว่าซั่นย่างมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว เราจากนี้ไปประมาณว่าร้อยเมตรว่าซั่น อืมแม่นว่าซั่น เอาแม่นก็แม่น
เก่งหลายเก่งหลาย
ไก่บอกว่าเขาเก่งหลาย มีกำลังใจขึ้นแล้ว
เก่งอีหลี
อันนี้อันเพิ่นเขียนว่าจังไดเนี่ย
นี่เพิ่นเขียนว่า
ห้าม
ห้ามทิ่มขี้เหงื่ออย่างเด็ดขาด
ขยะเหรอ
อ๋อ
เออขี้ขยะใช่ว่าขยะเล่าเขา
ห้ามทิ้งหยังก็จะ
ขี้เหงื่อ
เหงื่อเหงื่อขี้
เหงื่อ
อันนี้
ขี้เหงื่อ
กล้วยกล้วยน้ำว้าบ่
แม่นแม่น
ห้ามทิ้งขี้เหงื่อโดยเด็ดขาด
กินได้
อย่างเด็ดขาด
เออห้ามทิ่มขี้เหงื่ออย่างเด็ดขาด
นาน โอเค
โยโยโยย่า
ยอย่า
เออโยย่าโยย่าย่าเขากินไป
โอ้ย่า
ยอย่า แต่เขาเอิ้นยอยักษ์
โยย่า
ฮะ
เออโยยักษ์อ่ะโยย่า
หอหีบเนี่ย
หอหีบ
หอ
หอหีบ
อ๋อเนี่ยอันนี้ก็หอหีบ
หอหีบคือกันหอหีบคือกัน
อันเนี้ยถ้าบ้านอยู่ไทยก็อ่าน
เออนี่หอหันเล่าหอ
หอหีบหอหัน
คือกัน
หันเออ
หอห่าน
เออหอหัน
หอหีบหอหัน
เออโยย่าฮะ
ดอเด้ ดออีหยังจ้ะ
ตัวดอวะดอเด็กนี่ดิดอเด็ก
ของเราก็ดอเด็กเหมือนกัน
เหรอ
เด็ดขาด
เล่าก็ดอเด็กเลยเล่า
อ๋อของไทยก็ดอ
อ๋อของไทยก็ดอเด็ก
เล่าขอไข่
เด็ก เอาขอไข่
ขอขวด
ขอไข่
ขอ
ขอไข่
ไทยขอไข่จ้ะ
อ๋อก็คือกันน่ะ
ขอขวดมันอีกตัวนึงมันมีสองตัว
โอ้ เล่ามีตัวเดียวขอไข่
อ๋อ ขอขวด
ลาวบ่มีขอขวด
แม่นขอไข่ นี่หม้อแมวนี่
ลาวบ่มีขอขวดจ้ะ
หมอมา
เออหม้อแมวนะหม้อ
มอแมวบ่แม่นมอม้า อ๋อ ของเฮามอม้า ของลาวมอแมว
หม้อแมวนี่เออนี่ทอทอทอทง
อันนี้พอสำเภา
ว้าเออนี่ทอทงทอทอทอทง
อ๋อทอทงทอทงก็มีคือกัน
ทงทงไผ่
อ๋อทอถุง อ๋อทิมอ๋อทิมอ๋ออันนั้นก็ทอถุง
ทอทงเออ ตัวทอทอทอทุ่งนั่นบ่มีทอทุ่ง
หมอแมว
ทอทิ้งบ่มี
หมอแมว
หมอแมวทอทง
อ๋อ อ๋อ หยังก็
โอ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 ที่เฮาตักน้ำ
ขี้เหงื่อออ่างเขา ของเขาออ่างของเพื่อนอโอ
เออแม่นแม่นแม่นใช่ใช่
อ๋อโอ่ง อ๋อ อ๋อโอ่งใส่น้ำน่ะ
โอ้อ่าอ่าโอ้โอ้มันเป็นโอ้เฮาตักน้ำเล็กๆนะกินในอ่างในหยังดี
โอ เออ โอ่งนั่นแหละ
อ๋อ
เหมือนตุ้ม
เออเออแม่น
เออเออเอาคล้ายๆกันบ่ไกลกันหลายเนาะ
พ่อขอน้ำขวด
เรียบร้อยเขาขึ้นมาจนจะหมดแล้วเนี่ยไอ้นี่คือด่านสุดท้ายเราจะไปถึงป่า
อ่าคืออ่า ลานลานอีทม
ลานอีทม
พ่ออย่าเพิ่งเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอาใส่
อยู่เนี่ยอยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่ซื้อลานอีทมต่อไปก็จะเป็นป่ากาแฟเนาะ
กินมั้
แม่นไร่กาแฟ
แล้วก็จะเออเป็นเป็นไร่กาแฟเขาก็จะสุดเส้น
พ่อเดี๋ยวหนูเอาใส่เลยได้ไหม
โอ้ได้ได้ได้
ทางแล้ว นี่คือการเดินมาน้ำตกตาดเสือตาดขมื่นจะมาอีกไหมไม่มา
มาจ้ะ
ยังไม่มาอีกแล้ว
ไม่มาอีกแล้วหรือเปล่าเอาเดี๋ยวเขาก็ฮู้กันว่าเขาสิได้มาอีกบ่โอ้ยสุดยอดเป็นทริปที่โหดอันนี้คือสภาพของเกิบเราทิ้งค่ะจบคลิปจบทริปตาดเสือตาดขมึนของเขามุ่งนี้ละสิมาอีกบ่บ่บอกไว้เลยว่าบ่เดี๋ยวพาเบิ่งดอกไม้งามๆเขาย่างมาเรื่อยๆเขาก็จะเจอลานดอกไม้ค่ะสวยค่ะนี่ค่ะดอกเอียงบ่ฮู้สวยค่ะดอกไม้ต้นเล็กๆดอกสีเหลืองสีขาวดอกกระดุมหรือเปล่าเหมือนแถวๆบ้านเราเมีย
เอ้ยบอกยังรับอยู่ หรือว่ายัง
ว้าวดูกลุ่มนี้สวยจังเลยนี่คือเป็นร้านสุดท้ายของเขาแล้วสวยค่ะ
เก็บไปพ่อนะ
เอามาไก่อยู่พูนเขายังยังเล่นยางหัวถ่ายรูปกับดอกไม้อยู่ไม่เอาอีกแล้วคือตอนนี้เมื่อยเนาะก็เลยเว้าจังซี่บ่แน่ถ้าเกิดกลับไปฮอดบ้านอาจจะอยากกลับมาอีกก็ได้
นี่เดี๋ยวเราไปตากตากมื้ออื่นเราคือมื้อนี้เราสีเนาะมื้ออื่นมาเราล้างล้างสะอาด
อ๋อเจ้า อ๋อเจ้าของเฮ็ดแบบนี้
แม่นเฮ็ดแบบนี้เดี๋ยวตากแห้งตากแห้งแล้วจั่งได้ส่งเพิ่น
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นไปโรงงานเพิ่นเพิ่นก็ได้สีออกยังแต่แกนมันบัดนี้แกนมันให้เพิ่นไปคั่ว
เออเอาไปคั่วอีก
เออคั่วแล้วจั่งมาสีบัดนี้ถุงใส่ถุงให้
อ๋อน้องไก่ก็มีไร่กาแฟคือกัน
ตากก็หมดเนาะ
อ๋อนี่คือต้นน้ำตาดขมึนมันไหลไปจากนี่แม่นบ่เด้อเด้อเด้อ
เออระวังระวังระวัง
เรารองเท้าเนี่ยบ่แม่นมีแต่ของเฮาเด้น่ะ
แม่น
พุ่นล่ะของคนอื่นก็มีเออทิ้งอ่ะเออน้ำมันขุ่นเนาะตอนเฮามานั้นน้ำใสเด้น่ะเนาะ
ฝนตกฝนตก
ฝนมันตก
เออ
เป็นทั้งไก่เป็นทั้งพระเอกเฮาเด้เนี่ย
เออ
โอ้ยน้องน้องนั่นกลับมาทันเฮาแล้วน้องขายของขายเครื่องอยู่ข้างบนที่เฮาซื้อน้ำกินนะ
ไอ้ลองยงดูหนาววะ
โอ้ย ว่าจะจบก็ไปจบ มันต้องย่างอีกค่ะ อย่าหาเฮ็ดเด้อคนขับรถน่ะ บ่แม่นว่าลูกค้าอยากไปไสก็พาไปหมด โอ้ย บ่ไหวบ่ไหว อย่าตามใจลูกค้าอะไรไหม มันไม่ใช่ โอ้ย สุดยอด โอ้ย เนี่ย คนพามาคนขับรถเนี่ยนี่ คือลูกค้าอยากไปไสนี่พาไปหมดบ่มีห้ามกันเลย
หลายหลายว่า
โอ้ยตาย
มันเป็น signature อยู่นี่เด้อยู่นี่อันนี้
โอ้ย
เดี๋ยวก่อน
มาบังเธอบังรองเท้าพี่
<laughs> เพื่อนรถเด้
เออ เอ็นมาแล้ว คุณ
ถึงรถอย่างปลอดภัย <laughs>
ปลอดภัยแบบทุลักทุเล
หลายปานใดห้วย
ดีแล้วล่ะเพิ่นให้คนในบ้านมีรายได้อะ
อันนี้จำศีลเนาะ
แม่นจ้ะ
ศีลเนี่ยศีลเพราะว่า
ขอบใจหลายๆนี่แหละให้หมดนี่แหละขอบใจหลายๆ
อือๆ <laughs> จ้า ทิปเด้อนั่นเด้อ
ครับครับ
ขอบใจหลายๆ
ขอบใจขอบใจคือ
โอ้ซอยซอยซอยเลยได้แบบสุดยอดมากๆทั้งดึงทั้งลาก
ติ <laughs> คนพื้นที่เนาะ
ขอบใจได้หลาย
ก็มีมาอีกก็สิ
เออมา
บัดจั่งใดสิได้เป็นเจ้าอะ
ฮะเดี๋ยวติดต่อมาหาเนี่ย
จั่ง โอ
เดี๋ยวจะมาคือเจ้าจะมาหาข่อยติดต่อคือข่อยก็มาหาว่าไอ้เยี่ยงเออหาว่า
้ ทีมงานเขาเนาะ เจ้าบ่ได้เล่นเฟซเล่น LINE บ่ได้เล่นหยัง
โอ้โหโทรศัพท์แต่โทรศัพท์ตกน้ำมันก็เศร้าเลย
โทรศัพท์ก็บ่มี
อืม
เออมีแต่เขาเบอร์โทรเอาเอาเบอร์โทร
เบอร์ติดต่อก็บ่มี ถ้าเกิดผู้ใดจะมาก็
อ้ายเวียงติ
เออแม่นแม่นไอ้ผู้เวียง
ติดต่ออันน้องคนขับรถนี่ก็ได้ เอ่อติดต่อน้องคนขับรถให้น้องคนขับรถติดต่อเพราะว่าบริการเอารถพามาส่งน้ำ
จ้า
พามารถมารับมาส่งแล้วก็พาพาไปเที่ยวอยากไปหม่องใดก็คือน้องเขาก็จะพาไป
เออเบอร์โทรกะ
โอ้สนุก มัน
ไปวางไว้พื้นหน้ารถก็ได้
มันอยู่ม่วนอยู่ แต่สิมาอีกบ่
<laughs> ก็จะบ่มาเนาะ
บ่ แต่ตอนนี้เมื่อยเมื่อยอยู่นะก็เลยบอกว่าบ่แต่ถ้าเกิดหายเมื่อยแล้วก็บ่แน่นะอาจจะได้มาเจอกันอีก
แม่นแม่นแม่นนะถูก
ขอบใจหลายๆ
อ่าเด้อ
ขอบใจหลายๆเออค่ะบ๊ายบายรองเท้า
เออไปก่อน
ขอบใจหลายๆเด้อ ซอยหลายนี่คือใกล้ ซอยได้ยังไร ผู้ใดสิมาก็มาหนองหลวงหนองหลวงนี่ก็เจอไอ้ภูเวียง
ให้น้ำให้มันขึ้นฝน
ฝนตกไส้จ้ะฝนตกเปียกเลย
ฝนตกนะฮะแห้งบ่
พี่พี่ลืมลืมเออค่าน้ำมาจ่ายได้บ่
โอ้จ่ายค่าน้ำค่าน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ค่าน้ำเพื่อน
ค่าน้ำซื้อน้ำกินซื้อน้ำกิน ขอบใจหลายๆเด้อ
เออขอบใจขอบใจขอบใจเอา
เกือบเจ้าได้ใจให้ข่อยเนาะ
เออเด้อเด้อ
จ้า โอ้ยอย่าหาเฮ็ดเด้อ คนขับรถเอ้ย
เมื่อยดิ
ป้าดเมื่อยติว่าซั่น ถามได้ ย่างย่างลงไปน่ะสองชั่วโมง
จ้ะ
ย่างขึ้นมานี่สามชั่วโมงเนาะ อย่าหาเฮ็ดได้ย่างไปกลับเนี่ย มีหน้าแหละเนาะส่วนมากก็ถึงต้องนอนค้างคืน
จ้ะ
แม่นครับ
หานมากเลย
นี่เขาไปซ้ำนี่เลยล่ะไปหานั่นก็เริ่มพอดีคำ ไปนอนค้างคืน
โอ้ยอย่าหานเฮ็ด อย่าหานเฮ็ดไปกลับบ่ได้ไหม
ฝนตกแห้งเลยจ้ะ
โชเฟอร์ก็บ่ห้ามบ่ห้าม ข้าอยากไปใส่ก็จัดให้ เออเด็กน้อย
ครับรถไปกันนะ
จับกลับบ้านน้ำเนี่ยนะโอ้นี่เป็นโรงเรียนถึงจังไหนก็มีเด็กน้อยหลายแท้
เขาแค่นี้หมดแล้วเนี่ยเขาเริ่มเปลี่ยนเขาจะอยู่
อ๋อ
แต่ว่าเรามาย้ำ
นี่ค่ะนี่คือหมู่บ้านบ้าน หนองหลวง
น้องไปบ่ายด้วยเมื่อกี้
มันจะมีอีกหม่องหนึ่งที่อยู่ทางศาสตร์อยู่ครับอยู่ทางโบลเวนไปน่ะ ผมจะแนะนำได้
อ๋อเออเออ ชาวบ้าน อ๋อเก็บกาแฟมาขายเออ สบายดี